بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد สลามและความสันติสุขจงมีแด่ผู้ฟังทุกท่านที่เคารพ วันนี้เราจะมาติดตามตอนที่ 4 จากเรื่องราวความสำคัญ ในการเรียนรู้ถึงประวัติศาสตร์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องครับ แท้จริงเรื่องราวของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และคุณลักษณะของท่าน ถูกรู้จักก่อนที่ท่านจะประสูติเป็นเวลาหลายศตวรรษด้วยซ้ำซึ่งนักปราชญ์ของชาวคัมภีร์ต่างก็เฝ้ารอการมาของท่าน และในตำราของชาวคริสต์นั้นยังมีหลักฐานที่มีน้ำหนักและชัดเจนว่าท่านเป็นศาสนทูตใน ยุคสุดท้ายนะครับ ในการเรียนรู้ถึงชีวประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งที่เราเรียกกันว่าเรียนซีเราะห์นบวียะห์นั้น ทำให้เราได้เรียนรู้ ถึงคัมภีร์อัลกุรอานของอัลลอฮ์ เพราะชีวิตของท่านเต็มไปด้วยเหตุการณ์ต่างๆที่เป็นสาเหตุแห่งการประทานโองการ ในหลากหลายวาระและโอกาส เช่นเดียวกับที่ชื่อของหลายๆซูเราะห์มีความสัมพันธ์กับเหตุการณ์ต่างๆจากชีวประวัติของท่าน เช่นซูเราะห์อัลอังฟาลซูเราะห์อัตเตาบะห์ ซูเราะห์อัลอิสรา ซูเราะห์ตอฮา ซูเราะห์อัลอะฮซาบ ซูเราะห์ อัชชัรห์ ซูเราะห์อัลอะลัก ซูเราะห์อัลฮุมะซะห์ซูเราะห์อัลฟีล ซูเราะห์กุรอยชซูเราะห์อัลกาวซัรซูเราะห์อัลกาฟิรูนซูเราะห์อันนัศรและซูเราะห์อัลฟะลัก พร้อมกันนั้นในซูเราะห์อื่นๆยังมีหลายโองการที่เกี่ยวกับเรื่องราวของท่านดังนั้น การเรียนรู้ประวัติของท่านทำให้สามารถประมวลภาพได้อย่างถูกต้องเกี่ยวกับสาเหตุของการประทานอัลกุรอาน และทำให้เข้าใจสภาพเฉพาะของเหตุการณ์ คล้ายกับว่าได้อยู่ในช่วงเวลาของการประทานอัลกุรอานจริง และในความท้าทายต่างๆที่ท่านนบีและผู้ที่อยู่พร้อมกับท่านต้องเผชิญ และทำให้รู้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงให้พวกเขามีความศรัทธาอันมั่นคงได้อย่างไรจากเหตุการณ์ต่างๆที่พวกเขา ได้เห็นในอัลกุรอานที่ประทานลงมาอย่างพวกเขาในขณะนั้น พี่น้องครับ การเรียนรู้ถึงชีวประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นทำให้เราได้เรียนรู้ถึงยุคของซอฮาบะห์ ความประเสริฐของพวกเขา ปลูกฝังความรักของเราที่มีต่อพวกเขา และได้รู้ถึงสถานะของพวกเขาดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ระบุในอัลกุรอานว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะมาละกุมอัลลาตุนฟิกูฟีซะบีลิลลาฮิวะลิลลาฮิมีราซุสสมาวาติวัลอัรฎ์ ลายัสตวีมินกุมมันอันฟะกมินกับลิลฟัตฮิวะกาตัลอุลาอิกะอะอซะมุดะรญะตัมมินัลลซีนะอันฟะกูมินบะอดุวะกาตลูวะกุลลันวะอะดัลลอฮุลฮุสนาวัลลอฮุบิมาตะอ์มะลูนะคบีรซูเราะตุลหะดีดอายะที่10ความว่า ทำไมเล่าพวกเจ้าไม่บริจาคในหนทางของอัลลอฮ์ ทั้งที่มรดกแห่งชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ ย่อมจะไม่เท่ากันระหว่างพวกเจ้าที่บริจาคในหนทางของอัลลอฮ์และร่วมต่อสู้ ก่อนที่จะพิชิตมักกะฮ์ ชนเหล่านั้นมีสถานะสูงส่งกว่าผู้ที่บริจาคและร่วมต่อสู้หลังจากพิชิตเมืองมักกะฮ์แล้ว และทั้งสองฝ่ายนั้นอัลลอฮ์ได้ให้สัญญาจะให้รางวัลตอบแทนเป็นสวรรค์แก่พวกเขา และอัลลอฮ์ทรงรอบรู้ยิ่งในสิ่งที่พวกเจ้ากระทำ ท่านอิหม่ามอัลบุคอรีและอุลามะท่านอื่นๆก็ได้ให้ความกระจ่างเพิ่มเติมเกี่ยวกับความประเสริฐของบรรดาซอฮาบะห์เหล่านี้ เรื่องราวของท่านรอซูลและสาวกของท่านนั้น มูซาได้บอกกล่าวแก่วงวานของอิสราเอล เมื่อพันกว่าปีก่อนที่ท่านรอซูลจะได้รับการแต่งตั้งเป็นศาสนทูต ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมอัลลซีนะยัตตะบิอูนัรรอซูลันนบียัลอุมมีซูเราะตุลอาราฟอายะที่156ความว่าบรรดาผู้ที่ปฏิบัติตามศาสนทูตที่อ่านเขียนไม่ได้ พวกเขาเหล่านั้นคือสานุศิษย์ของมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่วนหนึ่งได้แก่บรรดาคอลีฟะห์ผู้ทรงธรรม บรรดาแม่ทัพผู้ฉลาดบรรดาผู้กล้าหาญที่ได้พิชิตเมืองต่างๆบรรดาผู้รู้ที่นำพาความเมตตาความยุติธรรมและหลักศรัทธา ให้เป็นที่ประจักษ์แก่สากลโลก และด้วยการเรียนรู้ถึง ชีวประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำให้เราได้รับรู้ถึงคุณสมบัติหรือลักษณะพิเศษซึ่งอัลลอฮ์ได้ประทานแก่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของพระองค์ ลักษณะพิเศษของท่านนั้นมีหลายประการอันดับแรกคือความเมตตาแก่สากลโลกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะมาอัรซัลนากะอิลลาเราะห์มะตัลลิลอาลามีน ซูเราะตุลอัมบิยะห์อายะห์ที่107ความว่า และเรามิได้ส่งเจ้ามาเพื่ออื่นใดนอกจากเพื่อเป็นความเมตตาแก่สากลโลกเท่านั้น ในอายะห์ซูเราะตุลอันอาม124อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่าวะอิซาจาอัตฮุมอายะตุนกอลูลันนุมินะฮัตตานุตามิสลามาอูติยรุซุลุลลอฮ์อัลลอฮุอะลัมุฮัยซุยะญะอัลุริซาละตะฮ์ซยุซีบุลลซีนะอัจรมุศฆารุนอินดัลลอฮิวะอะซาบุนชะดีดุนบิมาคานูยัมกุรูนความว่า และเมื่อมีโองการใดมาอย่างพวกเขาบรรดาผู้ปฏิเสธชาวมักกะฮ์พวกเขากล่าวว่าเราจะไม่ศรัทธาเป็นอันขาดจนกว่าเราจะได้รับ เยี่ยงสิ่งที่บรรดาศาสนาทูตของอัลลอฮ์ได้รับ อัลลอฮ์ทรงรู้ยิ่งถึงผู้ที่พระองค์จะให้ ศาสตร์ของพระองค์แก่เขา ความอัปยศและการลงโทษอันเจ็บปวดจะประสบแก่บรรดาผู้กระทำผิดเนื่องจากพวกเขาวางอุบายแก่ผู้ศรัทธา ดังนั้นท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงเป็นบุคคลสำคัญที่พระผู้อภิบาลแห่งสากลโลกได้ทรงสอนและขัดเกลาท่านด้วยพระองค์เอง ดังที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อัดดะบะนีร็อบบีฟะอะห์ซะนะตะดีบีความว่าพระองค์ทรงขัดเกลาฉันและทรงขัดเกลาฉันเป็นอย่างดี อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงคัดเลือกและเลือกท่านเองให้เป็นศาสนทูตองค์สุดท้ายดังที่อัลลอฮฺได้ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม ฮุวัลลซีบะอะซะฟิลอุมมิยีนะรอซูลัมมินฮุมยัตลูอะลัยฮิมอายาติฮิวะยุซักกีฮิมวะยุอัลลิมุฮุมุลกิตาบะวัลฮิกมะฮ์วะอินกานูมินกับลุลาฟีฎอลาลิมมุบีนซูเราะตุลจุมุอะห์อายะห์ที่2ความว่า พระองค์เป็นผู้แต่งตั้งศาสนาทูตคนหนึ่งขึ้นในหมู่ผู้อ่านเขียนไม่เป็น โดยเขาจะอ่านโองการต่างๆของพระองค์แก่พวกเขา ขัดเกลาพวกเขาสอนอัลกุรอานและแบบอย่างของท่านแก่พวกเขา และแท้จริงก่อนนั้นพวกเขาอยู่ในความหลงผิดอันชัดแจ้ง พี่น้องครับนี่คือส่วนหนึ่ง จากความสำคัญและประโยชน์ในการศึกษาชีวประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุม วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์